วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เราซื้อกันที่ซัปโปโรตามฐานะทางการเงิน เพราะว่าเราเข้าแต่ร้านเอ่อ Book Off ร้านร้อยเยนนะคะ แล้วก็ Second Street ไฮโซ ใครใครมัน ไม่บอกว่าร้านอะไร จัดมาค่ะตัวที่หนึ่งค่ะ
นี่คือตัวที่เข้ามาเสร็จกรีดการ์ดก่อนเลย น้องเจนกรีดการ์ดก่อนเลย
น้องเจนวิ่งไปเราก็กรี๊ดมากเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นของใครคนแรกเนี่ย
ของเขา
พี่บอส
อ๋อ ของพี่มอส
ใช่
แจ๊บ
เป็นยีนของแก๊ป <laughs> เป็นยีนของแก๊ป
เป็น background ไม่เป็นไร ไม่มีของแก๊ป คือทุกคนแบบ มาในทริปเนี้ยไม่มีใครต้องการจะซื้อเสื้อยีน
ใช่
ในชีวิตเนี้ยเกิดมาไม่เคยคิดว่าจะต้องมีเสื้อยีนมาก่อน
ต้องบอกว่าทีแรกทีแรกตอนอยู่เมืองไทยคือพี่บอสอยากได้เสื้อยีนมา ญี่ปุ่นมาก
เออ
ต้องไปเดินแบบหาซื้อจนได้มาเป็นยี่ห้อหนึ่งตอนยี่ห้อแม็กยีนที่มา
บอกได้บอกได้
เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บพอมาถึงญี่ปุ่นไปร้านอะไรนะร้าน
Second Street
ร้าน Second Street Second Street เสร็จปุ๊บเราก็เดินเดินเดินไปเฮ้ยยีนมันสวยเฮ้ยมันใช้ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ยีนมันสภาพดี
ยัง ดีมากเลยก็เลยคิดว่าเอ้ยไซส์ไซส์ M ป่ะไซส์ S ไซส์ S เฮ้ยเป็นไซส์พี่บอสได้เลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองดูเอ็กซ์
เอ็กซ์ เอสอ่าใส่ได้เลย
เอส เสร็จปุ๊บแบบก็ ไปเรื่อยๆ
อ่าต่อ
ราคานี่นะคะสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะลืมเลยตัวเนี้ย
ราคาเหรอ
เจ็ดร้อยป่ะ
ไม่สาม
ไม่ของบอสถูกกว่านั้นสามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ใช่มันแค่พันเยนเอง
เนี่ยหนึ่งพันเยนบาทสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยบาท
หนึ่งพันเยนแก๊ป
เสื้อยีน
ไม่สามารถหาที่ไหนได้แน่นอนค่ะอันนี้ที่แรกเป็นคนบอกให้บอกว่า
ใช่
จัด
ต้องซื้อ
จัดไป
ต้องซื้อ
จัดไปเพราะว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยการที่จะได้ซื้อเสื้อยีนตัวเนี่ยประมาณสองพัน up อะถ้า
อืม
ยากมาก
up up
ใช่
เอ้าไม่เอายีนของพี่โมกับพี่เอ็มมาก่อนเหรอ
เอายีนมาค่ะยีนมา
อ่ะมาซีรีส์ยีน
สุดท้ายคือทุกคนได้เสื้อยีนหมด
ตัวที่สอง คือ
อ่ะตัว
ตัวที่
ของพี่เอ็มค่ะ
ตัวที่สองตัวที่สอง
พี่พี่เอ็มเนี่ยก็จะได้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น
อืม
นะคะน้องเจนวิ่งมาเอามาให้
แบบเฮ้ยเฮ้ยมีตัวนี้ นั่นเราก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกเราก็จะดูในมือถือนิดนึงว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ของอะไรแพงหรือเปล่าหรือกะโลโกโซอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สุดท้ายมันก็คือเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น
นี่
ซึ่งช็อปมันดูแล้วแบบแพงมาก
Break Brew
การที่ได้ได้ตัวนี้มา
เลดบู
ราคาเท่าไหร่
พันกว่าเยน
จริงไหม
เฮ้ยพันกว่าเยนเหรอ
ไม่ของพี่เจ็ดแปดร้อยเหมือนกันของเขากับพี่เจ็ดประมาณเจ็ดแปดร้อย
ใช่ เอาเหรอ
นี่ประมาณสองพัน
สองพันเยน
สองพันเยนซึ่ง
อืม
ก็ไม่สามารถหายีนที่ไหนได้ตัวละเจ็ดร้อยแน่นอนตัวนี้ถ้าสมมติอยู่ใน่ช็อปคิดว่าแบบ
ใช
เกินเกินสองถึงสามพัน
ใช่
up แน่นอน
เพราะขนาดอันนั้นสองพันเนี่ยยังเหลือสามร้อย
ใช
อืม
<laughs> นี่เจ็ดร้อยคูณสามเข้าไป
่ โอ้โหเหลือเหลือ
อืม
เยอะแยะไปหมด
อืมนี่ก็เป็นอีกตัว
อืม
ก็เลยไม่ได้
หนึ่ง
ซึ่งเป็นยีนสีเข้ม
คิดจะได้เสื้อยีน
แล้วก็พี่เอ็มสามารถใส่หรือพี่โมใส่ไปทำงานได้
อืม เป็นแจ็คเก็ตเนาะ
เขาเรียกว่าเป็นยีนสีสุภ ภาพค่ะ
อ่ายังสีสุภาพ
ตัวนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่คิดว่าจะได้
อืมไม่คิดว่า
ก็แบบ เฮ้ย ตัวนี้มันต้องของพี่โมได้เลยนะเนี่ย
เพราะว่ามันจะไม่มีใครไม่มีเสื้อยีนไม่ได้
เฮ้
<laughs> มันต้อง
ย
ต้องทุกคน
ครบ
เอ๊ะ
นี่นะคะ
ใช่แล้วก็ราคาดี
เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ
ใช่
เจ็ดร้อยเหมือนกัน ดีงามพระรามแปด
ความดีคือพี่โมกับพี่เอ็มสามารถใส่สลับกันได้ด้วย
อืม
มันเป็นยีนที่ถูกมากค่ะ
Okay.
สภาพก็ยังดี
ต่อไป
อ่ะ อ่ะยีนยีนอีกตัวหนึ่งยีน
ยีนอีกหนึ่งตัวค่ะ พี่เอ็มก็ได้มา
อันนี้เป็นกางเกงยีน
ของพี่เอ็ม
อ่า
ของ Uniqlo ตัวนี้นะฮะ เหลืออยู่ประมาณสักห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทพันห้าร้อยเยน
อืม
ถ้า Uniqlo ต้องประมาณตัวละ
พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
หรือพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
อยู่ราวๆนี้
อืมประมาณนั้น
โอ้
ยีนสภาพดี
ยังใหม่มากตัวนี้เลย
สุดยอด
คุ้มมาก
ว้าว โอ้ย
โว้ยมีอะไรคะ สรุปคือพี่เอ็มได้เยอะสุดบอกตรงๆตรงนี้
แล้วก็
เสร็จปุ๊บคนที่ลองแบบ
เสื้อเชิ้ตสองตัว
นี่ของพี่เอ็ม
นี่ของพี่เอ็ม Uniqlo เหมือนกัน
คือพอดีตัวสุด
พอดีตัวเป๊ะ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยกว่าบาทปะ
ร้อยกว่าบาท
ใช่
ร้อยกว่าบาท
ตกร้อยกว่าบาทอ่ะ
เขาหาร้อยเยนนะ
บาท
ใช่
ใช่สามร้อยเยนตัวนี้
สามร้อยกว่าเยน
อืม
Uniqlo ร้อยกว่าบาท
สามร้อยแปดสิบ
อ่า ตัวนี้
นี่ก็เช่นกัน
ตัวนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ไม่ไม่ไม่ใช่ Uniqlo
Made in Japan นะ
อ่า Made in Japan
ว้าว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 
ตัวนี้ใส่แล้ว ขึ้นใส่แล้ว ขึ้นมาก
ขึ้นมากสีนี้
<laughs> ขึ้นมากสีนี้
ทุกคนแบบว่า
ขึ้นมาก
เฮ้ย มันโอเค
คือมันขับผิวอ่ะ
จริง
ไม่
โอ้
ตัวนี้เลย
นี่เราไปกินบ้าง
<laughs> ต้องเอา
อ่าต้องเอามาค่ะ
อืม
ย่อค่ะ H A R E ไม่รู้อ่านว่าอะไร Hare Hare
อ่า
แอ
Hare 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 อย่างนี้นะ
แอ เนี่ยเหมือนแบบ
Hair
เหมือนพี่เอ็มมีหลายตัวมากที่พี่โมเลือกไปให้ลอง แต่ว่าคัดสรรมาที่ดีและพอดีตัวคือสองตัวนี้
นี่
ไม่เลยคะ
ของพี่เอ็มหมดแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
ต่อไปเป็นของน้องเจนตัวนี้
โอ
ตัวนี้เป็นกระโป้รง
จะต้องรีวิวเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ถือให้
ตัวนี้ใส่แล้วน่ารักเลย
ตัวนี้กระโปรงเฮ้ยเดี๋ยวมันฝนลง ตัวนี้กระโปรงใส่พอดีมากคือ คือออกแนวแบบ แอนิมอล แบบ
มินิมอล ต้องแก้นะ
ใช่นะ
มินิมอล
แล้วก็แบบความความความเจ๋งของเขาคือแบบข้างหลังมันจะยาวกว่า
เฮ้ยเออใช
แบบคุณภาพ่แบบยังดีอยู่ก็ตกตัวละ
อืม
สามร้อยซึ่งจริงๆก็ยังไม่ได้ดูว่ายี่ห้ออะไรยังไงอะนะ แต่ว่า
แต่แล้ว
อืม
อืม ก็ใส่ออกมาแล้วดูญี่ปุ่นก็ก็ก็โอเคค่ะ
เนื้อดีด้วยเบาสบายสองชั้น
ใส่แล้วดูดี
ใช่
ด้วยนะ support
ใช่ค่ะฉัน
ไม่ใช่ไก่กา
อันนั้นไม่ต้องกลัวโป๊ก็ถ้ามันของจริงมันก็จะไม่มีแผล
อืม อืม
เป้า
อืม
โอ้โห เยอะจังวะ
เอาตัวนี้ก่อนละกัน
ไม่ไม่ตัวนี้ไว้หลังสุดตัวนี้
ตัวนี้ไว้หลังสุด
top
top เลยเห
อ๋อ
form มาก
รอ top เลยเหรอ
เอาตัวนี้ตัวนี้ของเจนก่อน
top form มาก
อืมตัวนี้ก็
เอาของเจนกัน
ประมาณเดียวกันค่ะ ราคาใกล้เคียงก็ประมาณสองสามร้อยนะคะ
อืม
ถามว่าใส่ก็สามารถใส่ทำงานได้ค่ะ แล้วก็ยี่ห้อไม่ขี้เหร่ค่ะ ก็มียี่ห้อไหมคะเนี่ยจำไม่ได้
ไม่มีดูค่ะ
อ๋อ งั้นตัวนี้ก็ไม่มียี่ห้อค่ะ ก็ช่างมัน
ไม่แต่ว่าไหนดูดิ
แต่ว่าเวลาใส่ออกมาคือมันก็เรียบร้อย แล้วก็แบบสามารถแบบรัดในส่วนของแบบเอว
ไม่แต่ตอนแต่ตอนซื้ออะทุกอันมียี่ห้อเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้เย็บเขาตัดตัว
ใช่แต่ว่าเขาตัด ตัดไอตัวการ์ดทิ้งไป
ยี่ห้อทิ้ง ใช่ซึ่งมันเป็นแบรนด์ส่วนใหญ่มันเป็นแบรนด์เนมในญี่ปุ่น
ใช่
ใช่ค่ะ ก็ประมาณอย่างที่ว่าค่ะ ก็เป็นแบบแบรนด์ญี่ปุ่น
อืม อืม
ก็ใส่ทำงานได้
อืม
ตัวถัดไป ตัวนี้ก็เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะ
เก๋ๆน่ารัก
ตัวนี้ประมาณ ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่ รู้แต่แบบเหมือนแบบมันสามารถใส่แบบโชว์ไหล่นิดนึงได้ แล้วก็มีตัวคล้องอะนะคะ
อืม
อืม
อืม ขี้หมูขี้หมาก็กี่ร้อย ไม่แพงนะตัวนี้
ไม่แพงสองสามร้อย
อืม
เป็นแบรนด์เนมสองสามร้อย
ใช่
อืม
ก็คิดว่าแบบจะมาใส่แบบสไตล์แมนิแอนิมอล
มินิมอล
แมนิมอลแล้วเมื่อกี้
พามพาม
อ่า ตัวนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะคะ อาจต้องแบบให้ลองใส่ แต่ว่าก็ไม่จำเป็น จริงๆมันเหมือนเป็น mini coat นะคะ
มินิโค้ด
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียก mini coat หรือ mini coat dress mini dress coat
อ๋อนึกออกนึกออกพอเห็นละ
ก็ ก็
คือมันเป็นโค้ดมันเป็นโค้ดใช่ไหม
อ่าอ่า
ใช่ ก็จะแบบเหมือนแบบใส่กับกระโปรงสั้นๆก็ได้ กับกางเกงยีน หรือว่าใส่กับเลกกิ้งก็ได้ เพราะว่า
เออเห็นเจนใส่มาน่ารักตัวนี้
ใช่ ตัวนี้คือความเจ๋งของเขาคือ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นค่ะ ก็ก็ดูแพงอยู่คือ แล้วการเก็บงานของเขาคือกระดุมมันจะซ่อนอยู่ข้างในทั้งหมดเลย
อ
มีกระดุมทุกจุ
อืม
ืม
ดอยู่ข้างในนะคะ วิธีการใส่ก็คือ ก็ต้องสอดกระดุมเข้าไปในรูแบบแบบเข้าไปข้างในไม่ใช่เอาออกมาจาก ข้างนอกใส่ เข้าใจ
อืมเข้าใจนะ ไม่เข้าใจก็ไปหาดู
เราคิดว่าคุณเข้าใจ
ใช่โห
อ่า
รีวิวดี
อ่ะตัวนี้ top form มาก
อ่า
ไอ้ยะ บอสมารีวิวเองไหมอ่ะเราอ่ะเฮ้ย
ไม่เอา
อาจจะต้องให้
ตัวนี้
เป็นความภาคภูมิใจของน้องเจน
ตัวนี้เป็นตัวที่เราก็ดูดูแบบเฮ้ย เสื้อหนัง เราก็แบบ แบบเฮ้ยมันมันดูไซส์มันน่าจะได้ก็เลยแบบลองเรียกพี่บอสมาลองดู
หนาด้วยนะเนี่ยอุ่นนะเนี่ย
ใช่ คือเสื้อหนังที่เมื่อกี้เราเดินกันผ่านมาก็
อืม
สี่หมื่นเยนก็มี
ตก หมื่นเยนสองหมื่นเยน
อืม
ตัวนี้ สามพัน สามพันกว่าเยนก็ตกพันกว่าบาท คือคุณไม่สามารถจะหาเสื้อ อะไรเนี่ย
จะหนัง
เสื้อหนังที่ราคาแบบพันกว่าบาทได้แน่นอนแล้วแบบใส่แล้วมันพอดีตัวเป๊ะๆ
อืม
พี่บอยมักจะพูดเสมอว่า
มียี่ห้อเปล่า
มี
พี่บอสพูดว่า
อยากได้
มันเกิดมาเพื่อพี่บอส
ไอ้ยา
โอ้โห พามพามพาม
มา ไฟต้องมาตรงเนี้ย
กันลมกันอะไรก็ได้ใส่เป็นวินมอไซค์ก็ได้ ขับมอไซค์ เลิศนะคะ
หมด
เลิศฮะ
เพราะปกติแบบสีเสื้อหนังทั่วไปเขาชอบใช้
มีไหม
หมดแล้วครับ
สีดำอะแต่แบบ
แล้ว
สีน้ำตาลมันจะเป็นอีก
ใช
อีกส่ไตล์
อื
แต่ว่าที่เราเจอเมื่อกี้มันสี่หมื่นกว่าเยนเนาะแล้วก็
ม เพราะฉะนั้นใครมาญี่ปุ่นนะแนะนำให้มานะ
สี่หมื่นกว่าเยน
เซลล์แล้วเหลือสองหมื่นหนึ่งพันเยน
ใช่
ใช่
ตอนนี้ได้มา
แล้วนี่เหลือ สามพันเยน
สามพันเยน
โอ้ไม่
อ๋อ
โอ้ไม่
คุณไม่สามารถหาราคานี้แล้วคุณภาพแบบคือมันไม่ได้ขาดเลยอะ
ชี้แหล่ง
ดี
อืม
หน่อยค่ะน้องเจนมันอยู่ตรงไหนคะ
มาก
มันอยู่
ไม่บอก
ไม่บอกกูมาซื้อด้วย
รอเล่น
จำได้ว่าอยู่ตรงประมาณทิศนู้นอะ
คิดดู
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เอาให้เขามาได้สิลูก
ทิศนู้นนะทิศนู้น
ทานุกิ
คือฮานุกิโรส
โคจิ
ฮานุกิคาจิโรส
โคจิรสทานุกิโคจิ
คือตรงซูซูกิโนะนั่นแหละย่านนั้นอยู่ชั้นสองเรา
อืม อืม
อืม
จะเห็นแบบเดินเดินไปปุ๊บจะอยู่ชั้นสองเลยเขียน Second Street
Second Street
Second Street
เป็นตัวเลขสองแล้วก็ N D นะคะเดี๋ยวเขาไปหา S E C O N D ไม่มี
อืม
อืม
อยู่ยัน Second Street อยู่ชั้นสองค่ะมีอะไรให้ช็อปมากมาย
อืม
จริงๆอยากได้มากกว่านี้นะพวกนาฬิกาอะไรกระเป๋าอะไรถูกไป
อืมมีนาฬิกา
แล้ว
หมดเลยอะ
ด้วย
แล้วก็รองเท้า เห็นอะไรนะ New Balance วะอะไรนะ
ไนกี้
Nike Adidas มีทุกอย่าง
มันมีตัวมันมีคู่หนึ่งอ่ะของ Adidas อ่ะ
ครับ
เออซีโมบอกว่าคู่นี้มันรถญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อเอ็นเอ็มดี เอ็น เอ็ม ดี แท็กญี่ปุ่นด้วยนะ
เออนั่นแหละ
แต่คือบังเอิญไม่มีใครใส่ได้อดจบปิ๊งเดี๋ยวพูดแล้วไม่ถึงพันหนึ่งอะ
ปิง
มันใส่อะไรอ่ะ
มันเอ่อยี่สิบห้าจุดห้า
โอ้ใหญ่ไป
เนี่ยไป
ใหญ่ไปใหญ่กว่าของพี่แล้วก็เล็ก
เท้าเขาเท่าไหร่นะ
ไม่ของหนู
กว่าเท้าพี่บอส
ยี่สิบเอ็ด
อืม
อืมจบกันรีวิวแต่เพียงแค่นี้ค่ะสับมือ
เอ๊ะ
นี่หลังจากน้ำพีชสองเปอร์เซ็นต์
อันนี้อันนี้คือไม่มีแอลกอฮอล์อันนี้กินเพื่อล้าง
อ่าล้างไต
อันนั้นเต็งกินไปเลยนะเออเพราะว่าเขากินไปเยอะ
อู้นั่นน่ะ
อันนี้เมาอาเซโรล่าป่ะ
เออแพ้เชอรี่หรือเปล่า หน้าแดงเชียว
เจนเริ่มจะหายแดงละ
แมวเขากินไปเยอะ
อืมเต็งเริ่มหายแดงต่อแดงแทนแล้ว
น้ำพีชเนี่ยนะ
ใช่
เอ็มเอ็ม ง่ายดีเว้ยดี
จริงๆพี่น่าจะลองกินน้ำพีชนะพี่
โอ้โห อย่างนี้ไม่กระดิกหรอ
ไม่กระดิกเหรอ
อย่างเงี้ยดีไม่เปลือง
ไง
งมเนี่ย
เพราะว่าเออแม่งเอาแม่งไปหารกันเราเวลาเราไปกินเบียร์ใช่ไหม แบบเบียร์บุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
บ้า ไม่เคยกินอยู่แล้วปกติก็ไม่ค่อยกิน
อัดเขาทำไมคะ
คือพี่โมพี่ยังไม่แดงจริงเนาะ
เออเขาไม่เขาไม่แดงเลย
ไม่แดงอันนี้คือไม่เป็นไรเลย
นี่ไม่เป็นไรเลย
โอ้โหดีอาการดูค่ะ
คือเราสองคนเราสองคนเหมือนกันตรงที่กินแล้วง่วง หัวมันจะหนักๆเหมือนมีใครมาใส่ที่ข้างหัวตรงนี้
จริงหูกระต่ายไหม
อืมรู้สึกมันจะหนักมากมันกดขมับเราเนี่ย
อืมแต่เมทัลโลบเมทัลโลบ
เออ เอออันนี้ตอนนี้ตรงเนี้ย วัดชีพจรนี่คือมันจะแบบ ตึบตึบ
หัวข้างหลังโอ้ย
เออ
ไม่คุณเอ๋ย
มันตึบตึบตึบ เราไปพักผ่อนกันดีกว่า
พักดีกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
พีทพีทสามเปอร์เซ็นต์
บายบาย พีททำพีท
ดูก่อนว่าเดินตรงเปล่า